ตำมั่วพี่น้อง
อันดับแรกใส่ปลาแดกลงไปก่อน ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายเค็ม ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่ง เหยาะๆๆ คือสิบ่น้อยแล้วแหละปานนั้น ตามด้วยแป้งนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายหล่น จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายเบาหวานขึ้น ตามด้วยบักนาว จังหวะนี้เชฟต้องมา เบิ่งลีลาซะก่อน จากนั้นก็คุเละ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  ชิมเบิ่งก่อนเพื่อความชัวร์ คือสิบ่ชัวร์แล้วแหละ ขาดความเค็ม เพิ่มความเค็มลงไปอีกจักหน่อย บ่หน่อยดอก หลายเติบอยู่ ตามไปด้วยผักบุ้งลวก เส้นหมี่กับลูกชิ้นเทลงไป อันนั้นก็คือสิบ่อยากลงนำหมู่เนาะ ใส่ลงไปซะ บ่อยากลงแท้ เหยาะๆๆๆ อีกจักหน่อยหนึ่งให้เข้ากันบัดนี้ ชิมเบิ่ง คือสิแซ่บแล้วแหละบัดนี้ กะว่าได้แล้วก็จวดโลดพี่น้องบัดนี้
ยั่วๆ โลดพี่น้องบัดนี้
นี่แหละสูตรไผสูตรมัน สูตรฉัน ตำโคตรมั่ว